เด็กๆสามารถหาพื้นที่ผิวของพีระมิดได้จากสูตรนะคะ คือพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดบวกด้วยพื้นที่ฐานของพีระมิดนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะสามารถที่จะสลับที่กันได้นะคะ โดยสามารถหาพื้นที่ฐานก่อนนะคะ แล้วค่อยไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างก็ได้นะคะอายกตัวอย่าง พีระมิด สี่เหลี่ยมผืนผ้าตามรูปนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะแตกสูตรให้เด็กๆดูนะ ตรงนี้ผิวข้างของเขานะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมีทั้งหมดสี่รูป แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะสี่รูป คูณด้วยสูตรของสามเหลี่ยมก็คือสูตรการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมนะคะหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูงนะคะ สูงตัวนี้นะคะก็คือ สูงของผิวข้าง สูงของสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะ ต่อไปบวกด้วย พื้นที่ฐาน ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คืออะไรคะ กว้างคูณยาว นะคะ แค่นี้เองนะคะ สิ่งสำคัญคือจำสูตรให้ได้ว่านำพื้นที่ผิวข้างไปรวมกับพื้นที่ฐาน จากนั้นแตกสูตรลงไปว่า ฐานเป็นรูปอะไร แล้วก็ผิวข้างเป็นรูปอะไรนะคะ อย่าลืมว่าผิวข้างนะคะ ก็จะมีจำนวนของ อ่าชิ้นหรือว่ารูป เท่ากับเหลี่ยมของฐานนะคะ ตรงนี้เด็กๆก็ต้อง ดูให้ดีด้วยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะคะ ที่มีฐานยาวด้านละ สิบสี่ เซนติเมตร และก็สูง ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ คิดอะไรไม่ออกเด็กๆเขียนสูตรไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ หาพื้นที่ฐานซึ่งเรา ทราบจากสูตรแล้วนะคะ ว่าฐานยาว สิบสี่ เซน ด้านคูณด้านนะคะ ตรงนี้เป็นด้านคูณด้านนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส บวกพื้นที่ผิวข้าง ผิวข้างมีอยู่สี่รูปนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะ สามเหลี่ยมใดๆนะคะไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่าก็ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงโอเคได้แล้ว ทีนี้มาดูตรงนี้นะคะด้าน สิบสี่คูณสิบสี่เซนติเมตร บวกด้วย สี่ อ่าตรงนี้ขอใช้ปีกานะคะ หนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานก็คือ ตรงนี้นะคะตรงตรง y เด็กๆเห็นตัว y ไหมคะ นะคะตรงนี้นะ ก็คือความยาวเท่ากันกับ ความยาวด้านของฐานนะคะ ก็จะเป็น อะไรคะสิบสี่ แล้วก็สูง สูงของ สามเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวครูจะ แรงเงาให้ดูนะคะก็คือสามเหลี่ยมชิ้นนี้เด็กๆเห็นไหม นะคะคือสามเหลี่ยมชิ้นนี้นะ ความสูงของเขาก็คือ เส้น โอ วาย นะคะความสูงก็คือเส้น โอ วาย เห็นไหมคือเส้นตรงนี้นะคะลากจากยอดลงมาปึ๊บมาถึง y นี่นะคะ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะคะว่ามันยาวเท่าไหร่ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องหาก่อนนะคะต้องหาก่อน อ่ะเรามาช่วยกันหานะคะ ย้อนอดีตกลับไปนะคะเด็กๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะนะคะสามเหลี่ยมพีทาโกรัสหรือสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ A B และ C นะคะ C คือด้านตรงข้ามมุมฉากมันก็จะมีสูตรอยู่ว่า C ยกกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลัง สอง นะคะ จำได้ไหม เสร็จแล้ว A นะคะ A ก็คือ โอ เอ็กซ์ นะคะ A ก็คือ โอ เอ็กซ์ ที่ลากมาตรงนี้นะคะคืออะไรนะคะ โอ เอ็กซ์ ก็คือ ความสูงทั้งหมดของ พีระมิดรูปนี้นั่นเองนะ ตามทันไหม เราก็ใส่เข้าไป เท่ากับ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง บวกกับ b นะคะ b คือ x y นะคะ b คือ x y ก็คือตรงนี้นะคะ คือ x y เนี่ยจะมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ เอ บี ของ เอ ดี ของ บี ซี ของ ดี ซี ก็คือความยาวฐานนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของความยาวฐานก็คือ เจ็ด นะคะ นึกภาพออกไหมเนาะนี่นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ย ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ที่ครูทำแดงๆไว้ในรูปนะคะ นี่ระยะตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น เจ็ด เจ็ดกำลังสอง ทีนี้เราก็หา c กำลังสอง นั่นก็คือ โอ วาย นั่นเองนะคะ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง เท่ากับ เท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่เนาะ เด็กๆจำได้ไหม บวกกับ เจ็ด ยกกำลังสองนะคะ รวมกันแล้วมันจะได้ หกร้อยยี่สิบห้า นะคะ แต่เราต้องการ c นะคะ ต้องการ c ก็ถอด square root ได้ ยี่สิบห้า หรือเราจะคิดย้อนกลับก็ได้ ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง หรือ ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ค่า c หรือว่า โอ วาย นะคะ ค่า c หรือว่า โอ วาย หรือความสูงของชิ้นที่เป็นผิวข้างสีเหลืองๆนะคะ เด็กๆนะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เท่ากับ ยี่สิบห้า ปิดวงเล็บ ปีกกาเข้าไป ทีนี้อะไรที่ตัดได้ก็ตัด อะไรที่คูณได้ก็คูณนะคะ สิบสี่คูณสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บวกด้วย อ่า เดี๋ยวตัดนะ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สองคูณ ยี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบคูณสิบสี่เป็น เจ็ดร้อยนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะเป็น แปดร้อยเก้าสิบหก มีหน่วยเป็นอะไรคะ พื้นที่นะคะ พื้นที่จะมีหน่วยเป็น ตาราง ตารางอะไรก็ไปดูที่หน่วยที่โจทย์ให้มานะคะ ตาราง เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ ง่ายๆ ตัวอย่างที่สองมีพีระมิดหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ารูปหนึ่งที่มีฐานยาวด้านละ สิบ เซนติเมตรเท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสูงเอียง สิบสอง เซนติเมตร เราจะมาหาพื้นที่ผิวของพีระมิดรูปนี้นะคะ ก่อนอื่น จะต้องรู้จักคำว่าสูงเอียงซะก่อนนะคะ สูงเอียงคืออะไรนะคะ สูงเอียงก็คือเราวัด ความยาว นะคะ จากยอด ให้แนบกับชิ้นผิวข้างนะคะ ผิวข้างก็คือชิ้นนี้ แนบลงมาตรงๆนะคะ ให้มา ตั้งฉากกับ ฐานของชิ้นผิวข้างนี้แบบนี้นะคะ ลากลงมา x y นะคะ ตรงนี้คือ ส่วนสูงเอียงนะคะ ทีนี้ เราก็ใส่สูตรเข้าไปเลยนะคะ พื้นที่ผิวพีระมิดเท่ากับนี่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 ปุ๊บโอเค ฐานเป็นรูปอะไร ฐานเป็นรูป หกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปจำสูตรมันก็ยุ่งยากนะคะ ทีนี้เราจะใช้วิธีการแบ่งนะคะ การแบ่งฐานที่เป็นรูปหกเหลี่ยมนี้ ออกเป็น สามเหลี่ยม หกชิ้นที่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าพอดีพอดีนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากการแบ่งหกเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหม ก็จะได้ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ใช้สูตรของสามเหลี่ยมด้านเท่าไปเลยนะคะ ก็คือ square root สามส่วนสี่ a ยกกำลังสอง เมื่อ a แทนความยาวของด้านนะคะ ใส่เข้าไป มันมีอยู่หกชิ้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมคูณนะคะ หกคูณเข้าไปเลย หก คูณด้วย รูทสามส่วนสี่ a ก็คือสิบ นะคะ สิบ กำลังสอง บวกกับหก ฐาน ก็คือสิบ สูง ผิวข้างนะคะ ชิ้นผิวข้างนะคะ สูงตรงนี้ก็คือสูงเอียง x y นั่นเองนะคะ ดูตามโจทย์ก็ได้นะคะ สิบสอง เซนติเมตร สิบสอง อ่ะ หก รูทสามส่วนสี่ หนึ่งร้อย อะไรตัดได้ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สาม สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหกคูณสิบ ก็เป็นสามร้อยหกสิบ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่หารหนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบห้า ตรงนี้จะต้องติด square root นะคะ หกคูณยี่สิบห้าเท่าไหร่ หกคูณยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ รูทสามติดไปเลยนะคะ <coughs> บวกด้วยสามร้อยหกสิบ มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเห็นไหมคะ ที่สำคัญเด็กๆจะต้องจำสูตรการหาพื้นที่ของ รูปต่างๆให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สามเหลี่ยมใดๆ สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ถ้ามันเป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเนี่ย เด็กๆสามารถที่จะแบ่งรูป แล้วก็มาใช้ สูตรของสามเหลี่ยมด้านเท่าหรือสูตรของสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ มันจะง่ายกว่านะคะ โอเค สำหรับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขในการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ไปทำใบงานเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ